สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมล้างตาเป็น EP ที่2นะครับ เราจะไปให้ถึง 80,000 เมตรให้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำตามเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมขอเร่ง speed นะ เราจะเล่นกัน2คนเหมือนเดิมนะครับ คือคนซิกมาบอย ทีนี้เขาจะเป็นคนขับรถนะครับ จะทำให้ขับรถเร็วขึ้นคูณ2นะครับ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงนะ โอเคมาแล้ว ไปกัน เปิด เอาถ่านมาโอเคใส่ เราจะเอาทองไปขายเหมือนเดิมนะครับ ให้คุณโพนิสตาร์ซื้อ ถ่านนะครับ เราจะซื้อปืน shotgun แล้วก็กระสุนไปด้วยนะครับ เดี๋ยวรอคุณโพนิสตาร์สร้างบ้านเสร็จก่อนนะครับ โอเคสร้างบ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้โพนิสตาร์ไปซื้อถ่านนะครับ <coughs> ไปกัน คุณโพนิสตาร์ ผมจะว่าไปตอนถึง หมู่บ้านเลยนะครับ 1 2 3 ชแวบ เป็นไงล่ะครับ เรามาถึงหมู่บ้านแล้ว ไปเร็ว คุณโพนิสตาร์ โอเค เดี๋ยวผมจะเป็นคนฆ่าให้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าบ้านมาฆ่าตรงนี้นะครับ โอเค เราจะฆ่ากันนะครับ ฆ่า อ้าว คุณโพนิสตาร์ตายนะครับแต่ผมไม่มี bandage นะครับ เดี๋ยวรอผมมี bandage แป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอผมมี bandage ก่อนนะครับ โอเค อ้าว เขาเก็บผม โหไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมจะไปขอโทษเขาตอนท้ายคลิปนะครับ แต่เราขอเล่นตานี้ให้จบก่อนเนาะ มันยังอยู่ข้างบนหลังคานะครับ มันอยู่ข้างบนหลังคา แต่ไม่เป็นไรเนาะ เราจะไปกันแบบเร่งด่วน โอเค เราจะไปกันแบบเร่งด่วน ไปกันต่อ โอเค เราจะทำการฆ่าให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ อีก5ตัวนะครับ เดี๋ยวรอให้ถึงเช้าเลยเนาะ ต่อไป มีหมาป่าด้วยนะครับ ตอนนี้ตี 4แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะตี 5แล้วเนาะ โอเค เราฆ่าหมาป่าเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาหมาป่าไปติดก่อนนะ เพราะว่าเชื้อเพลิงเราเต็มแล้ว โอเค เราจะเอาหมาป่าไปขายนะครับ ส่วนซอมบี้เราจะเอาไปเผานะครับ เผาที่หลัง มีอยู่5นะ เราจะฆ่าแบบไม่เกรงใจใครแล้วนะครับ ครั้งนี้เราจะมาแก้แค้นซอมบี้ มันอยู่ตรงนู้นนะครับ ถ้าเสียงเพลงมาได้ไงผมก็ไม่รู้นะครับ ผมจะรีบฆ่า ผมจะ speedrun นะครับ ตามที่ผมบอก ครั้งหน้าอยากให้ผมเล่นแบบอะไรก็บอกกันมาได้นะครับ ซอมบี้นี่แหละแหล่งเชื้อเพลิงที่ดี เราจะไปกันต่อ ไปไปไป เราจะปล้นให้ครบทุกหลังเลยนะครับ แต่จะไม่เอาของกาก เราจะเอาของกากเอาไว้นะ เราจะเอาแต่ของดีๆนะ นี่ ผมจะรีบฆ่าให้หมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาโค้ดไปใส่นะครับ ผมลองดูก่อนนะครับว่าในซองผ้าเหลืองมีผ่านไหม 653ผมต้องเก็บกระเป๋าก่อนนะครับ ผมลืมเก็บ 65243 ผมไปจัดการหมู่บ้านอื่นก่อนนะครับ โอเค ฆ่าไว้เลย โอเค เราปล้นโบสถ์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านอื่นนะครับ มาแล้ว จัดการ กระสุนเราเหลือ1นัดแล้วนะครับ วันนี้เป็นคืนแวมไพร์นะครับ ถือว่าดีเลย เพราะว่าเราจะได้เอาแวมไพร์ไปขายด้วย ผมเจอที่ยิงไฟนะครับ หรือมอลโทนะครับ เลือดผมเหลือครึ่งหลอดแล้วนะครับ ผมขอฮิวก่อนนะครับ ถ้าแบบนี้มันไม่ขึ้นแปลว่าเรากดค้างได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็ฮิวเลือดให้เราเอง โอเค โน้ต เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ โน้ต 54 5243 5243ผมกดผิดนะครับ ผมจะกดรัวๆนะ 5มันต้อง6นะครับ 6 5 4 3 2 4 3 โอเค ข้างในมีแบงค์แดงอยู่1อันนะครับ ไม่เป็นไรยังมีอีกแบงค์หนึ่งนะครับ ผมเจอแบงค์แดงอยู่ในบ้านนะครับ แล้วก็เจอน้ำมันเงินด้วยนะครับ ผมจะเอาแวมไพร์ไปด้วยนะ แล้วเอาของไปเก็บก่อน โอเค แปะ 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 เดี๋ยวเก็บซอมบี้ไปเผาด้วยครับ ผมลืมดูนะครับว่ามันเชื้อเพลิงเต็มแล้ว แปะ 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 ไปกันต่อ บ้านนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีของดีเลย ไปดูกันต่อ มีถ่านนะครับ ผมจะเก็บป้อมปืนไปด้วยแล้วก็รูปภาพสีทองนะครับ ถ้าใครไม่มีปืนหรือไม่ก็กระสุนหมดไม่เป็นไรนะครับ เราค่อยๆล่อซอมบี้มาตรงแท่งแล้วก็ค่อยตีนะครับ ตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายหมดนะครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่มันก็คือทางที่ดีที่สุดนะครับ มีซอมบี้มานะครับ ผมจะยิงมัน มีฐานด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับ เราจะไปแบบ speedrun ถึงฐานแล้วนะครับ คือ safe zone นะครับ ตอนกลางคืนพอดีด้วยนะครับ โอเค เราจะเอาของไปขายนะครับ โอเค เราจะไปขายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะยังไม่เก็บนะ ไปขายกัน เดี๋ยวเราจะเก็บแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวขอขายอีกอันนึงนะครับ โอเค ไปเก็บกัน เก็บ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่300แล้วครับ มีอยู่400แล้วนะครับ มีอยู่500แล้วนะครับ มันจะซื้อปืน ไรเฟิลแล้วนะครับ มันจะซื้อกระสุนไปด้วยเยอะๆเลย เพราะเราจะไปให้ถึง 80,000 เมตร แล้วก็ซื้อกระสุนปืนใหญ่ไป300นัดนะครับ เพราะเราต้องเอาไปจัดการ บอสนะครับ บอสเทสลาหรือไม่ก็เรียกชื่อนึงว่าเม็กซิโกนะครับ โอเค เราจะซื้อ ลวดแล้วก็เกาะกันกระสุนอย่างละ5อันนะครับ แล้วก็ซื้อไหลไปด้วยนะครับ อย่างละ5เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านเลยนะครับ แปะ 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 เดี๋ยวเราจะเอา ปืนใหญ่เอาไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือทางเข้านะครับ กันพวกคาวบอยนะครับ เพราะปกติคาวบอยจะชอบมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้ลวดหนามแทนการยิงปืนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาปืนมาตรงนี้นะครับ จะให้ยิง พวกเม็กซิโกได้ด้วยนะครับ แล้วก็ โจรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเกาะไหล่ขวานะครับ ไปกันต่อ เราจะไม่แวะบ้านนะครับ แต่เราจะแวะหมู่บ้านใหญ่หรือไม่ก็หมู่บ้านเล็กนะครับ แล้วก็ปราสาทแล้วก็ค่ายทหารนะครับ ตรงนู้นคือหมู่บ้านนะครับ เหมือนจะเป็นแค่หมู่บ้านใหญ่นะครับ โอเค หมาป่ามานะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ น่าจะเป็นแวมไพร์มากกว่านะครับ มาแล้วนะครับ จัดการ จนกว่ามันจะตายนะครับ ไปต่อเรื่อยๆ เรื่องมันจะเป็นยังไงกันต่อ ติดตามชมที่ EP 3 นะครับ บ๊ายบาย กรุณากดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้ากดนะ